โย
เจ้าเป็นบ้าที่ให้คนกระโดด กูจะขึ้นมูติ ทำไปซื้อ
ข้า
กูโดนไหน
ข้า
ไหนลูก
ข้าธุดงค์มาจากเทือกเขาเอเวอเรสต์
บอกนี่กระไส้ โอ้ มามามาโดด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 
เขาเอาให้ใส่
โดดขาเดียวได้ขาเดียวได้ เดี๋ยวมันหลวมลงซะ
ใส่ไม่เป็น ใส่ใส่
ขาเท่าน้องกู
โอ้ยพี่ทัน พี่ทันพี่ทัน
กูว่าถอดเถอะ
เออดี ดี
เออได้แล้วได้แล้วนี่
ทำไปซื้ออย่าไปทำอย่างนั้นกับคุณหลวง
ข้ามาจากวัดหงอคง
ผมมองข้างหลังอาจจะหมอคงมองทางขวาอาจจะบอยปกรณ์มองทางซ้ายอาจจะออยธนาแต่หันหน้ามาหมอพรทิพย์
อะไรวะ หมดความมั่นใจไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์
อ่ะ
มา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 
โอ้โหหลวงพี่
ให้ชวนใส่ไหม
อ้าวหนึ่งสองสาม ว้าว มือกูบังหนาสู
กระโดดกระโดดป่ะ
เฮ็ดเฮ็ดอีหยังนี่
มือกูบังหนาบ้าง
โดนป่ะ
ได้ไหมโทษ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 
ได้ได้ห่างๆ
ตายตายแล้ว
เอาแค่นั้น
กัน
บังหนาเอ้า
กัน
หนึ่งสองสาม
ก็เท่กว่าเพื่อนป่ะ
กูเทรถ
โอ้ย
เก็บขาแล้ว
เอาต่อไปเดี๋ยวเราอัญเชิญเข้าสู่
พี่ว่า น้องไม่ต้องใส่ก็ได้นะเอาเก็บไว้ก่อน
อย่ามาเก็บตรงนี้ดิ ดูไม่ดิ
โอเคฮะ
เอาเสือสูงคือขาดจังเสีย
ฮะ เอาทองอยากจะถามทีเลย
อ่ะ
เข้าแมงไปหมดไอ้อย่างมาจะใส่ป่ะ
ได้ไง ผมรู้แล้วทำไมเสื้อมันเหลือแค่นี้
ทำไมครับ
ตอนซื้อพี่ต่อเขาเยอะใช่ไหม
เฮ้ย ดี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 ไอ้โจ
โอ้โห เก่งมากน้องเก่งมาก
พี่หมอ
ผมคือหมอรุดนะเนี่ย
เฮ้ย มองซ้ายจะหมอลุก เอาเอ้พิธีกรมาพูด
เดี๋ยวระวังนะระวังขานะระวังขานะ
เอาแม่กูหันทางนี้ได้หรอเอาแม่เอา เออ
คือตั้งแต่วันแรกจนวันนี้สี่ปี พวกพี่ก็ยังปัญญาอ่อนเหมือนเดิม
ไอ้เอา ไอ้เอา
อ๋อ มันเป็นการหยอกกันหยอกกัน
มึง
อะไรนะ
มึงเป็นน้องมึงเป็นน้องเออ
อ่า
เออหลงว่าจะของเป็นพีนั่น
ครับ อ๋อ
เออ
เฮ้ย พี่ขอโทษน้อง
เอา เอาพิธีกรพิธีกร
วันนี้มานี่มานี่ดีกว่ามานี่ก่อนมานี่ก่อนอ่ะ
ครับ
ขอเสียง